มอไซค์รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป มอไซค์มาจากไหนมาเยอะแท้ จะไปไหนกันทำไมมันเยอะแท้มอไซค์ฮะ จะเลี้ยวรถก็ไม่ได้หรอกติดมอไซค์ เนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอก่อนรอก่อนรอก่อนมันมองไม่เห็น พ่อใหญ่ก็มองไม่เห็นน่ะติดมอไซค์อยู่เนี่ยติดรถพ่วงอีกนะ รถใหญ่มาเยอะเลยช่วงเนี้ย เอารอแป๊บหนึ่ง รอไปด้วยไปด้วยก็ไปด้วยไหมเนี่ย